นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพพปาปัสสะอะกรณัง กุตระสูปสัมปทาสจิตะปริโยทปันนังเอตังพุทธานาสาสนัน ติ ณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะแสดงพระสัทธรรมเทศนา ในมาฆคาถาเพื่อเป็นเครื่องโสดสงองค์ศรัทธาบารมี ที่บรรดาท่านนิสราธานะบนดีทั้งหลายได้พร้อมใจกันมาบำเพ็ญกุศลประจำปัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของพระพุทธศาสนา เพราะว่าเป็นวันที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ คือว่าหลักใหญ่ในการสอนและในการประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวร บรมศาสดาความมีอยู่ว่าในวันกลางเดือนสาม บรรดาพระภิกษุสงฆ์ 2,500 รูปได้มาประชุมกันโดยเฉพาะ ท่านเรียกกันว่าจาตุรงคสันนิบาตก็คือหนึ่ง การมาประชุมกันไม่ได้มีการนัดหมายใดๆรายการที่สองบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายเหล่านั้นเป็นพระอรหันต์ทั้งหมด ประการที่สามพระสงฆ์เหล่านั้นเป็นพระที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงเป็นอุปชาบทเองทั้งสิ้น ประการที่สี่องค์สมเด็จพระมหามุนินทร์ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์คือหลักฐานในการปฏิบัติในพระพุทธศาสนา ฉะนั้นวันนี้จึงชื่อว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่งในพระพุทธศาสนา เป็นอันว่าใจความที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงคราวนั้น พระบาลีที่องค์สมเด็จพระภควันทรงแสดงมีความว่าสัพพปาปัสสะอกรณัง กุศลสูปสัมปทาสจิตตปริโยทปนังเอตังพุทธานาสาสนัง ซึ่งแปลเป็นใจความว่าท่านทั้งหลายจงแนะนำบรรดาประชาชนทั้งหลายให้ทราบดังนี้ ว่าการที่องค์สมเด็จพระมหามุนีที่ได้ทรงประกาศพระศาสนา มีความประสงค์อยู่สามประการคือหนึ่งขอให้ท่านทั้งหลายละจากความชั่วทั้งหมด สองให้ประพฤติอยู่แต่ในความดี สามทำจิตใจของท่านทั้งหลายให้ผ่องใส แล้วองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาก็ทรงแสดงการรับรองว่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ตรัสเหมือนกันอย่างนี้หมด นี่เป็นพระบาลีข้อต้นที่องค์สมเด็จพระบรมสุคต ที่ตรัสแสดงในวันมาฆบูชาบนโอวาทปาติโมกข์ คำว่าโอวาแปลว่าคำสอนคือคำพูดโอวาท ปาติโมกข์แปลว่าเฉพาะพระโอษฐ์ของพระบาทสมเด็จของพระพุทธสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นอันว่าการปฏิบัติตนในพระพุทธศาสนานี้ ที่องค์สมเด็จพระชินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนไว้ถึง45 พรรษา รวบรวมคำสอนได้ 84,000 พระธรรมขันธ์ หรือว่า 84,000 หัวข้อ เมื่อย่อลงมาแล้วก็ได้3 ประการ คือพระพุทธเจ้ามีความประสงค์ให้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ละจากความชั่ว เพราะขึ้นชื่อว่ากรรมใดที่เป็นความชั่วกรรมนั้นเป็นปัจจัยให้เกิดของความทุกข์ความเร่าร้อนใจทั้งในชาติปัจจุบันและสัมปรายภพ ประการที่สองสมเด็จพระนารายศพ ทรงแนะนำให้ประพฤติแต่ความดี เพราะความดีนี่มีธรรมอารมณ์ใจสดชื่นมีความเป็นสุขทั้งในชาติปัจจุบันและสัมปรายภพ ประการที่สองที่สามองค์สมเด็จพระนารายศพให้ทำจิตให้ผ่องใส นี่เป็นใจความที่องค์สมเด็จพระจอมไตรมีพระพุทธประสงค์ ก็เวลานี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ที่มาประชุมกันบำเพ็ญกุศลคราวนี้ก็ชื่อว่าเป็นผู้สร้างความดี เพื่อมีความเคารพในองค์สมเด็จพระชินสีห์เป็นอย่างดีเลิศ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าปฏิบัติตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาครบถ้วน นั่นก็คือหนึ่งสัพพปาปัสสะกรณัง นี่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าขอท่านทั้งหลายจงอย่าทำความชั่วทั้งหมด วันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ก็มาสมาทานศีลตามที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงบัญญัติไว้ ว่าท่านทั้งหลายจงอย่าละเมิดศีลถ้าละเมิดศีลแล้วก็มีความทุกข์มีความร้อนใจ ถ้าทรงศีลเข้าไว้จิตใจจะมีความเป็นสุขทั้งในชาตินี้และชาติหน้า ด้วยเหตุว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นว่าเช่นศีลข้อที่หนึ่ง ปาณาติปาตาเว การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตคำว่าสัตว์ก็หมายถึงคนก็ดีสัตว์เดรัจฉานก็ดีหมายถึงสัตว์ด้วยกันหมด เพราะตามธรรมดาชีวิตสัตว์และชีวิตคนต่างคนต่างก็มีความรักชีวิตของตน ไม่ต้องการให้บุคคลอื่นใดมาทำลายชีวิตหรือทำอันตรายแก่ตนเพราะมันเป็นความทุกข์ เราทุกคนมีความปรารถนาเช่นนี้เหมือนกัน ถ้าหากว่าไปตามการประหัตประหารซึ่งกันและกันขึ้นโทสะความโกรธว่าการประกาศเป็นศัตรูกันก็มีขึ้น เมื่อคนเราเป็นศัตรูกันแล้วจะมีอะไรมีความสุข มันก็หาความสุขไม่ได้ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงบอกว่าจงงดเว้นเสียทำความดี การทำความดีในข้อนี้ก็ได้แก่เมตตาจิตคือรักกัน กรุณาจิตคือสงสารกัน ถ้าต่างคนต่างมีความรักกันมีความสงสารกันมันก็มีความสุข รักกันแล้วค่อยเกื้อกูลส่งเสริมซึ่งกันและกันใครขาดอะไรก็สงเคราะห์อย่างนั้นช่วยเหลือก็ไปตามเหตุ อันนี้องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ว่าเป็นการทำความดีมีความสุข สำหรับสิ่งข้อที่สองอทินนาทานาเวรมณี ข้อนี้องค์สมเด็จพระชินสีห์บอกควรละมันเป็นความชั่ว ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าทรัพย์สินของตนของบุคคลใดก็ดีไม่มีใครอยากจะมีใครลักมีใครขโมยมายื้อแย่งของเราเรามีความคิดเช่นใด คนอื่นทั้งหลายก็มีความเห็นตรงกับเรา ในเมื่อต่างคนต่างไม่ยื้อแย่งไม่คดโกงไม่ลักขโมยซึ่งกันและกัน มันก็มีความสุข ไม่ต้องระวังภัยใจก็มีความสบาย สำหรับข้อที่สามวันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายสมาทานว่าพรหมจริยาเวรมณี ข้อนี้เป็นการประพฤติพรหมจรรย์เป็นธรรมะ ถ้าว่ากันโดยศีลห้าแล้วก็ได้เรียกว่ากาเมสุมิจฉาจาร การละเมิดสามีและภรรยาคนรักของบุคคลอื่นมันเป็นปัจจัยของความทุกข์เพราะคนรักของเขาเดิมเขาก็มีความโกรธ ประกาศตนเป็นศัตรูข้อนี้องค์สมเด็จพระบรมครูให้ยอมรับนับถือสิทธิซึ่งกันและกัน อย่าละเมิดคนรักของกันและกันอย่างนี้เป็นต้นมันก็เป็นความสุข ถ้าเราไม่ละเมิดจิตใจซึ่งกันและกันต่างคนต่างรักกันความทุกข์มันจะมีที่ไหน ข้อที่สี่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดากล่าวว่ามุสาวาทาเวรมณี ขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระจินสีจงอย่าพูดคำเท็จ เพราะการพูดคำเท็จมันเป็นการลงโทษตัวเอง คือเราพูดไปทีหลังถ้าใครเขาจับได้ว่าเราพูดไม่จริงก็ไม่มีใครยอมรับนับถือในถ้อยคำของเรา จะเป็นจันจันจากับใครก็ตามทีไม่มีใครยอมรับนับถือ ไม่มีการเชื่อฟังใดๆวาจาของเราไม่มีประโยชน์เราก็ไร้ที่พึ่ง ฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงสอนให้กลับคำเสียเป็นการพูดความจริง เมื่อพูดความจริงแล้วบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงจะไปที่ไหนก็มีความเคารพนับถือถ้อยคำของตนตนก็มีความสุข ข้อที่สี่สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณี ข้อที่ห้า สิ่งข้อนี้องค์สมเด็จพระชินสีบรมศาสดากล่าวว่าจงงดเว้นจากการดื่มสุราและเมรัย เพราะเหตุทั้งสองรายการนี้ถ้าดื่มเข้าไปทำใจให้เกิดความมึนเมามีความประมาทขาดสติสัมปชัญญะ เป็นการทำลายชีวิตของตนเองโดยวิธีการส่งพร คือจะเกิดเป็นโรคกับกายแล้วทรัพย์สินก็จะเสียไปความประมาทมีขึ้นอาจจะมีเหตุร้ายได้ง่าย ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไกรจึงกล่าวว่าถ้าเราดื่มมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ ถ้าเราไม่ดื่มเราก็มีเป็นปัจจัยของความสุขคือไม่เสียทรัพย์ไม่เสียสติสัมปชัญญะไม่เสียคนไม่เสียเงินไม่เสียทองไม่เสียเวลา ร่างกายก็จะไม่เกิดโรคด้วยอาการมึนเมา สำหรับข้อที่6นั้นเล่าบรรดาท่านพุทธบริษัทที่รักษาศีลพิเศษ องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์กล่าวว่าวิกาลโภชนาเวรมณี ข้อนี้เป็นธรรมะอภรมจริยาเวก็เป็นธรรมะ ขอนำศีลพิเศษมากล่าวศีลพิเศษนี่เป็นธรรมะละเมิดไม่ตกนรกแต่ว่าจิตมัวหมองไป สำหรับอภรมจริยาเวข้อที่3นั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่าวันนี้เราปฏิบัติคนปราศจากความเป็นคนคู่ อยู่เป็นคนเดียวถือโสดทำจิตให้บริสุทธิ์ทำจิตให้ปราศจากกามารมณ์ ไม่นิยมในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสตั้งตนไว้เป็นกรณีพิเศษ อย่างนี้องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์แปลว่าเป็นผู้มีความประพฤติอย่างประเสริฐพรหมนี่เขาแปลว่าประเสริฐ และสิ่งข้อที่6วิกาลโภชนาเวรมณีนี่เป็นธรรมะเหมือนกัน องค์สมเด็จพระชินสีห์กล่าวว่าให้ระงับอาหารนอกเวลาวิกาลเสียเพื่อตัดความยุ่งยาก และจิตใจของบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเวลาจะเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน การมึนเมาในอาหารไม่รบกวนในตอนกลางคืนฉะนั้นการเจริญสมาธิจึงเป็นไปได้ง่าย เพราะการเจริญสมาธินี้ไซย่อมเป็นปัจจัยหนึ่งให้ศีลบริสุทธิ์ ประการที่สองได้ฌานสมาบัติไปเกิดเป็นพรหมได้ประการที่สามปัญญาใหญ่จะเกิดจะเข้าถึงพระนิพพานได้โดยง่าย สำหรับศีลข้อที่7นั้นไซองค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่านัจคีตวาเป็นต้นอันนี้เป็นธรรมะขาดไม่ตกนรก แต่ว่าองค์สมเด็จพระทศพลให้ตัดความสวยสดงดงามความเพลิดเพลินของชีวิต ในการดูมหรสพด้วยการทัดทรงด้วยดอกไม้และของหอมเป็นต้นเพราะมันไม่มีความหมาย ทำจิตใจให้มัวเมาอยู่ในชีวิตทำจิตใจให้มัวเมาอยู่ในกิเลสองค์สมเด็จพระบรมเชษฐ์ถือว่าเป็นความหลง ถ้าจิตใจของบรรดาภิกษุตั้งไว้โดยตรง ว่าเราจะไม่เมาในชีวิตจะไม่เมาในความสวยสดงดงามมีความคิดอยู่เสมอว่า รูปโฉมโนมพรรณเหมือนกับดอกไม้มีการทรุดโทรมลงไปการแต่งกายจะดีประการใดก็ดีประเดี๋ยวมันก็เศร้าหมอง ชีวิตมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความแปรปรวนไปในท่ามกลางมีการตายไปในที่สุด ฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงแนะนำว่าจงอย่ามัวเมาในการขับเรือโคมและทัดสงของหอม เพราะมันไม่มีประโยชน์ ถ้าจิตใจของเราเมาก็มีแต่ความโทษกล่าวคือมีความหลง เมื่อจิตหลงแล้วจิตก็ไม่ทำกรรมที่เป็นอกุศลให้พ้นจากความทุกข์ นั่นก็คือไม่พิจารณาอนิจจังความไม่เที่ยงทุกขังความเป็นทุกข์อนัตตาการสลายตัว เมื่อเราไม่เมาในข้อนี้องค์สมเด็จพระจินสีกล่าวว่าเป็นการตัดราคะจริตที่มีอยู่ในจิตได้ ข้อที่สี่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดากล่าวว่านัจเจกกล่าวว่า อย่านอนที่นูนนอนสูงนั่นนอนต่ำที่ยัดไปในนุ่นสำลีและที่นอนสูงนั่นนอนใหญ่ที่ยัดไปในนุ่นสำลี สิ่งข้อนี้ละเมิดไม่ตกนรกแต่ถือว่าเป็นการทำจิตให้มัวหมอง เพื่อการสัมผัสแก่การนุ่มนิ่มของวัตถุ จะเป็นจิตให้เหิมคือถ้าทำจิตของเรานี้เห็นหวนนึกถึงกามารมณ์ที่มีการสัมผัส ฉะนั้นองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์จึงกล่าวว่าควรจะงดเว้นเป็นอันว่าศีลแปดหรืออุโบสถศีล เป็นศีลที่บรรดาแต่พุทธบริษัทขาดแล้วจะต้องตกนรกอยู่สี่ข้อคือข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สี่ข้อที่ห้า สำหรับข้อที่สามข้อที่หกข้อที่เจ็ดข้อที่แปดถ้าเราบังเอิญละเมิดก็ไม่ตกนรก เป็นแต่เพียงว่าธรรมะในใจขาดไปบ้างเท่านั้น สำหรับวันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านได้ตั้งใจมาบำเพ็ญกุศลพิเศษ ที่องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ประกาศพระโอวาทปาติโมกข์จึงจัดว่าเป็นมหากุศลใหญ่ และบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายก็ตั้งใจปฏิบัติตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอย่างดี คือตาสามข้อที่องค์สมเด็จพระจินสีก็ทำแล้วคือหนึ่งสมาทานศีลละความชั่วประพฤติความดี และความดีข้อที่ต่อไปก็คือมีการถวายทานแด่พระสงฆ์มีการยอมรับนับถือเคารพในคุณพระรัตนตรัย ตั้งใจสดับรับรสพุทธพจน์เทศนาเป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่เป็นความดีข้อที่สาม ที่ทำจิตให้ผ่องใสและอานิสงส์คุณบุญญาราสงฆ์ทั้งหลายที่บรรดาแต่พุทธบริษัทจะได้ ก็คือสีเลนะสุขติงยันติเมื่อท่านปฏิบัติความดีแบบนี้สุคติจะมีในชาติปัจจุบันและสัมปรายภพ คือสัมปรายภพจะเป็นปัจจัยให้เกิดบนสวรรค์ สีเลนะโภคสัมปทาถ้าจิตใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทตั้งมั่นอยู่ในศีลเป็นอันดี ข้อนี้จัดเป็นฌานสมาบัติจะได้เป็นพรหมมีโภคสมบัติมากคือมีทิพยสมบัติเป็นพิเศษ ข้อสีเลนะนิพพุติงยันติข้อนี้องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ ทรงตรัสว่าการสมาทานความดีอย่างนี้เป็นไปพระนิพพานได้ง่ายเพราะจิตใจบริสุทธิ์ อาลบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ท่านทั้งหลายสดับพระธรรมเทศนาในวันมาฆบูชามาก็พอสมควรแก่เวลา เพราะความดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงไว้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ทำครบถ้วนทุกรายการจึงจัดว่าเป็นท่านทั้งหลายปฏิบัติเต็มความประสงค์ขององค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจบแล้ว เป็นนั้นว่าความดีใดที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงรับรองความดีนั้นย่อมสำเร็จผลกับท่าน ในที่สุดนี้อาตมาภาพก็ขอยุติพระธรรมเทศนาตามกาลเวลาไว้แต่เพียงเท่านี้ สุดท้ายนี้อาตมาภาพในฐานะพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ขอตั้งสัตยาธิฐานอ้างคุณพระศรีรัตนตรัย มีพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะทั้งสามประการ จงอภิบาลบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านให้มีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล และจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณหากทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใดก็ค่อยได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการ อาตมาภาพรับทานวิสัชนามาในโอวาทปาติโมกขถาก็ขอยุติพระสัทธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้